สวัสดีค่ะทุกคนนี้ต้อนรับสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ใน map อะไรนะ
ไม่รู้สิ
อยู่ใน map ที่เราไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน map ที่เราต้องแบบเหมือนสู้กับบอส แต่ว่าเราไม่ได้สู้เอง เราจะมีแบบการ summon ตัวขึ้นมาเนาะ นะสุ่มทางไหนเอ่ย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวละครนะคะ ตอนนี้เรามีโงกุนกับน้องนารุโตะ นัดสุ่มตรงไหน
ตามมาดิ
นัดอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ตรงไหน
อยู่ตรงกลางอะไรเดี๋ยวไปหามันก็เห็นวิ่งผ่านอยู่
หากันไม่เจอด้วย เยี่ยมไปเลย
เอาโดดทำไมเห็นอยู่นั่นน่ะเห็นบอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมโดดข้าม
อ๋อ ไปไปไป
ตามมาตามมาทางเล่นยากตามมา
เล่นท่ายากว่างั้น
ใช่มันโดดสูงได้
ว้าว เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะเกลือไหม ขอให้ไม่เกลือเถอะเพราะมันเปลือง
มาไปดูกันเลย ขอสุ่มด้วยขอสุ่มด้วย
ปุ๊บ
ขอได้ตัวอะไรเลยหน่อยอู้ซอฟอีกแล้วจะเอาไปย่อยนะเนี่ย
มา summon เลย มาขอตัวแรกๆหน่อยอยากเกลือ
นาลูเอ้ย
ได้ใครอ่ะ
ได้ลูฟี่ลูฟี่ใครวะเนี่ย
เขาคือซาสึเกะแต่ไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนนะทุกคน
ใครอีทัเอ้ยซาสึเกะของดี
ซาสึเกะเหรอ ดูไม่ออกเลยหน้าตาไม่เหมือนในการ์ตูน
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
เดี๋ยวให้น้องนัทใส่ให้นะคะ
มันจะได้เทพีสุริยาด้วยนะ
นัทพี่อยากรู้มากเลย
ลูฟี่ เดี๋ยว
นัทพี่อยากรู้อะ
สุ่ม รอบสุดท้ายอะ
สุ่มรอบสุดท้ายนะคะทุกคน แต่พี่อยากรู้มากเลย นัท
กด
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนในการ์ตูนเลย
ไม่รู้ดิ
ปุ๊บครั้งสุดท้ายค่ะ
ต้องย่อย
ต้องย่อย เสียใจ
เจ๊จุยจริงๆเดี๋ยวใส่
ไป น้องนัท จัดการให้พี่หน่อย
เดี๋ยวจะใส่ โอเค ตัวนี้ย่อย
ย่อย
ตัวไหนวะจะไม่ได้ นี่ไงลบ ลบ โอเค
โอเค ไป
ไปเราไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ไป
น้องนัท ไป นัทมาแล้วออกมาสิ
โอเค เดี๋ยวนะขอใส่ด้วยนะได้แค่ลูฟี่อ่ะ เดี๋ยวนะก็ไม่ได้อูซอฟ
ซาสึเกะหน้าตาไม่เหมือนในการ์ตูน
แต่ตัวแรเลยนะขอสุ่มหน่อยสุดท้าย
แต่ว่าในคือนารูโตะกับโงกุนยังมีความเป็นเขาโครงใช่ไหมนัท
ใช่
แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลย ดูไม่แทบไม่ออก ไปเล่นกัน นัทพาพี่ไปหน่อย เร็ว ตึ๊บ ทึบ
เดี๋ยวนะขอนี่ก่อนอย่าเพิ่งไป
รออยู่ นี่คือบ้านเมืองเรา จะถูกรุกรานโดยไททัน โอ๊ะ กำแพงเด้ง นัดมาเร็ว
เดี๋ยว อยากได้ซาสึเกะ
ไปนัดไปกัน
รอก่อนกำลังไป
พี่โดดดึงดึง
พี่เอิร์ธได้ซาสึเกะนะไม่ได้
นะเราอยู่ทีมเดียวกันเดี๋ยว ตอนนี้จะ
ตาม
ไปทางไหน นัดพาพี่ไปหน่อย
แล้วพี่เอิร์ธโดดข้ามกำแพงไปอะไรทางนู้น
พี่อยู่นี่เห็นยัง
มาหานัท
นัดอยู่ไหน
เฮ้ยนัทก็เดินตามตูดพี่เอิร์ธต้อยๆเมื่อกี้พี่เอิร์ธน่ะหายไปไหน
น่าจะหายไปไหน อยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนัด
ตามมาตามมาเห็นอยู่
กำลังไป น้องนัดเขาวิ่งอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เหรอนัด
ใช่ใช่ไปเลย
มา เดี๋ยวไปอยู่ในที่เดียวกันทีมเดียวกัน อ๋อเขาพีทโอเค
อืมเอามาเอามา
นัดไปไหนห้องไหน
ห้องเอา
ห้องนี้ไหม เดี๋ยวพี่เขามานัด เข้าห้องนี้แหละโอเค เพื่อนเข้ามาเร็วต้องใช้3คนใช่ไหมนัด
3 หรือ 4 คนก็ได้
ตอนนี้เมื่อไหร่จะเริ่ม
เพียซาสึเกะของดีเลยนะถ้าอัพไปนี่
นัดเมื่อไหร่จะเริ่มขอถามก่อน
ไม่รู้เด็ดแต่นัดว่าเราไปกับเพื่อนดีกว่าตามนี้มา
ใช่ไปด้วย
ก็ไปเยี่ยวอ่ะ
ไอ้คำว่าเขาไปแล้วนัดมาพี่หาห้องให้
อืม
เดี๋ยว
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
เราเข้ากันแค่2 คนก็พอละงั้น ไป
ไป แล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มอ่ะนัด
รอก่อนเราช่วยพูดเดี๋ยวมันเริ่ม
มาแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เข้ามาแล้วนะสรุปรู้ชื่อมาแล้ว All Star Tower Defense
Defense
ตอนแรกจำชื่อมันไม่ได้
ใช่ปาเราไปทาง
ขอโทษ ไปนะ
นี่ทางเข้า
ทางไหน โอ้สวยจังเลย
ด้านหลังเราในทางเข้า
มันจะมาตรงอันนี้คือประตูของเราอันนี้คือทางเข้า
มาเรารีบ
เอาอะไรนัด normal หรืออะไร
เอา normal ดีกว่า
normal ไป normal
ง่ายๆเนาะ
normal ใช่พี่ว่าพี่จะไป นัดวางแผ่นหน้าเดี๋ยวพี่จะวางแผ่นกลาง มันจะเดินทางไหนเนี่ยพี่เริ่มจาก
เดี๋ยว
ซาสึเกะก่อน อ๋อมันเดินทางนี้
ไหนไหน
มันเดินทางนี้ทางนี้
หนูซาสึเกะไว้ตรงใกล้ๆนะ
เอาเริ่มเลยเหรอนี่เจอเส้นทางมาแล้ว
ทำไมนะไม่เอาซาสึเกะกับนารูโตะไว้ใกล้ๆกันวะ
เอ่อ
เข้าไปก็คู่หู
พี่วางแล้ว
โอ้โห
อัปเกรดใช้200เหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ว่าพี่เริ่มมาตัวแรกพี่จะอัปเกรดเลยนะคะแล้วจากนั้นค่อยไปตัวถัดไปเนาะดีไหมนะ
เดี๋ยวนะอัปเกรดนารูโตะ แล้วแต่เลยเดี๋ยวนะจะอัปเกรดนารูโตะให้เป็นสี
นัดวางไว้ตรงไหนเนี่ย
น่าวางไว้ตรงเนี้ย
โอ้โหดักนี้เลยเหรอ
ใช่
พี่จะดักตรงนี้
เอ้ยมาแล้ว
โอ้เมื่อไหร่ตังพี่จะมา
วางซาสึเกะไว้ตรงไหน
เดี๋ยวพี่เปิดเลือดให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมซาสึเกะ
จะใช้อะไรเนาะคาถาไฟ
อู้ คาถาไฟเหรอ โอ้โหนัดมันหลุดยาว
ใช่หลุดยาวเราต้องคอยระวัง
พี่ว่าพี่แพ้แน่เลย อย่ามานะ ตอนนี้ขอวางตรงนี้ก่อน
เอากองทัพเรือเราไม่ต้องสนแพ้ไม่เสียหาย เพราะนี่คือกองทัพเรือ
ไม่ แต่ว่าตัวเนี้ยนารูโตะ นารูโตะ vs นารูโตะนะ
อืม
นารูโตะ vs นารูโตะ
เหรอ
เรียบร้อย จะถึงประตูแล้วแหละ ไม่นะ อย่าเข้ามา ดันออกไปได้ไหมเนี่ย
ซาสึเกะมาซาสึเกะอีกคนมา
ดันไม่ได้ เออเฮ้ยคงต้องปล่อยตัวนี้ไปอะ
พี่เอิร์ธตัวด้านหลังซาสึเกะพี่เอิร์ธเอาไม่อยู่จริงๆ
นี่ พี่อัพนารูโตะแล้วซาสึเกะพี่ยังไม่ได้อัพเลยนะ โอ้
โอเคหายแล้ว นารูโตะแถวด้านหน้าสร้าง damage พออยู่ได้
ตรงนี้เลือดลดก็ไปแล้ว
กันให้หน่อยนะด้านหน้าพอกันได้อยู่
ด้านหลังนารูโตะไปยับยับเลย
เอาซาสึเกะมาอีกตัวก็ได้นะเพราะตอนนี้
เรียบร้อย
อ้าว60 เมตรมา
ไททัน60 เมตรเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่วิ่งไปแล้วน่ะนะ ดูดิ
โอ้ นารูโตะกับซาสึเกะพี่อยู่ใกล้ๆกันเลย จะรับไหวเปล่า เดี๋ยวพี่ซูมให้ทุกคนดูดีกว่า โอ้โห เห็นแล้ว ทุกคนเห็นไหม
มันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
ซูม พี่ต้องยืนแบบไม่ให้มันบังจอ พี่จะนั่งตรงขอบอย่างนี้ แล้วพี่ก็จะยืนเฝ้า
เออนารูโตะพอเอาได้
เอาโงกุลมาด้วย โงกุลวางตรงไหนดี ไม่มีที่วางโงกุล
เดี๋ยวนะวางนารูโตะนั้นไว้ให้ด้วยเผื่อจำเป็น
โงกุล โงกุล เอาโงกุล พี่เหนื่อยใจกับตัวเองที่วางโงกุลไม่ติด เรียบร้อย เอาโงกุลมา เอาโงกุล โงกุล350 600มีไม่ถึง ต้องอัพ1,000 โอ้โห แพงมากเพื่อน
มาวางงูคนให้
600 อัพโงกุลเลยทุกคนจะได้แรงๆ จะได้ปกป้องป้อมปราการของเราใช่ไหมนะ จากไททันและคนอื่นๆ ซาสึเกะเราก็ยืนแบบนิ่งๆ คือยอมรับเลยว่าซาสึเกะไม่เหมือนในการ์ตูน ว่าในการ์ตูนดูเอกลักษณ์มาก แต่ตรงนี้ดูแทบไม่ออกใคร คุณคือใครแบบเนี้ย ต้องใช้1,000 อันนี้ต้องใช้800อันนี้ก็ต้องใช้1,000
เอาลูฟี่มาซะหน่อย
800 แล้ว800ลูฟี่มาเหรอ
แล้วนี่ลูฟี่
อุ้ยลูฟี่ที่เดินมาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนลูฟี่เดินมา เรียบร้อยลูฟี่หาย
เอสมาเอสมาเอสเอสมาสองตัว
มาเหรอไหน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 
ไททันเกาะมาด้วย
อ๋อเห็นแล้ว
เกาะมาเกาะมา
เดี๋ยวพี่ว่า
เดี๋ยวนะอัพโงกุลนะก่อนดีกว่าระยะให้มันไกลๆ
พี่จะวางนี้ ซาสึเกะ พี่วางซาสึ
มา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 เดี๋ยวนัด
ตรงนี้ต้องใช้1,500ที่เหลือต้องใช้1,100
กันเนี่ย เดี๋ยวกันแนวหลังช่วย
1,100หมดเลย ต้องยืนรอค่ะทุกคน
รอเงินไหลมาเทมาก่อน
พี่ว่าพี่ ต้องทำอย่างนี้จริงๆต้องเอาโงกุลมาช่วยไม่ไหวจริงๆทุกคนแค่ซาสึเกะกับนารูโตะไม่พอโอ้โหมันเดินมาแล้วนะ
ใช่
โอเคมันหาย
ไททันก่อมาแล้ว
ตอบไปเลยว่า yes
ก่อมาแล้วเดี๋ยวนะอัพก่อน อัพ
พี่ก็อัพเหมือนกัน
โงกุลโงกุลอัพก่อนอัพโงกุลก่อน
พี่อัพโงกุล เพราะซาสึเกะกับนารูโตะนี้ยังอัพไม่ได้ตั้ง1,100เนี่ยแพงมาก
น้ำมาอัพ
สมเป็นค่าตัวพี่เขาเนาะ ใช่ไหมนัท
อืม
อุตส่าห์เว้นจากการทำภารกิจในโคโนฮะออกมาเลยนะเนี่ย
อืมใช่
สมกับค่าตัวจริงๆค่ะ แยกร่างด้วย
เอานารูโตะแยกร่างเหรอ
เนี่ยแยกร่างเต็มไปหมดเลยนะนัททีเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนี้พอกันได้อยู่พี่เอิร์ธ
พี่ต้องรอตังค์1,100พี่อัพนารูโตะตัวนี้ก่อน อัพเรียบร้อย แต่ยังไม่ตัน แล้วมีออร่าสีแดงแต่หางยังไม่มา โอ้โหพี่ซาสึเกะต้องใช้อีก1,000ตังค์หนูไม่พอแน่ๆ
นะเอาโงกุลมาช่วยแล้ว
พี่เอาโงกุลมาวางอีกตัวหนึ่งอัปเกรดไป
แย่แล้วเยอะเยอะแนวหน้ากันไม่ได้
แนวหลังก็น่าจะพอไหวนะ หรือเปล่า
เอาแนวหน้าออกก่อนเดี๋ยวจะไปช่วยแนวหลังแล้ว
แนวหลังต้องการความช่วยเหลือมากแนวหน้า ต้องกด yes
ตัว เดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวดวงซวย
ตอนนี้ซาสึเกะพี่ ใกล้ตันและเลเวลเนี่ย
มาตัวแล้วทีแล้วก็โงกุล
ต้องขาดตังค์อีก1,000นะ พี่จะเน้นอัพไม่เน้นตัวเยอะพี่ต้องเน้นอัพ เดี๋ยวรอตังค์1,000นะคะแล้วพี่จะอัพนารูโตะที่อยู่ตรงนี้เอ๊ะตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะอัพอยากอัพ ต้องอัพตัวนี้ก่อน เดี๋ยว Where is my Naruto
เดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
อัพ
เยเกอร์เยเกอร์มาเยเกอร์มา
นารูโตะของอีกตัวของพี่ช่างเถอะหาไม่เจอปล่อย อ่ะอัพ ดีขึ้นเยอะ อันนี้ต้องอัพด้วย1,500พี่จำได้ว่าพี่เคยวางนารูโตะไว้แถวนี้หา มีแค่ตัวเดียวที่ต้องการ1,800ตัวนี้ก็1,600ตัวนี้ก็1,600โงกุลเราล่ะ600เดี๋ยวโงกุล600เอาก่อน โงกุลอีก800โงกุล1,500
โอ้โหตัวไม่เจอ
โงกุล800โอ้ยทำไมหน้าจอมันหมุนนะ
อยู่นิ่งเกินไปหน้าจอหมุนไม่ได้เลย สงสัยตอนนี้ต้อง
โอ
แต่ตอนนี้
้
คลาสนั่นนะ
ที่ต้องการโงกุลมาช่วยเหลือ
โงกุลนั้นหมดแล้ว มันจำกัดแค่ 8ตัวโงกุลอ่ะ
600 เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วซาสึเกะมีจำกัดไหม
ก็8ตัวทุกตัวแหละ
8 8 3 24ก็ทั้งหมดรวมเป็น48ตัวใช่ไหม
ถ้าเราทั้งหมด8ตัวถูกต้อง
1,600โอ้ยอีกนานเลยกว่าจะได้ตังค์มาอัพ
ไม่เกิดประหยัดสร้าง
เอา
มาได้นาโตะครับเราไปใส่ได้หมดแล้ว
โอ้โห โงกุล นัด นี่คือโงกุลใคร โงกุลพี่หรือเปล่า ตัวแดงๆเนี่ยที่มันออร่าอย่างเงี้ย
อ๋อโงกุลออร่าอย่างของนัทเอง ของพี่เอิร์ธ
ไม่รู้แต่วงกลมสีเขียวมันรอบๆอะ
ของพี่เอิร์ธลง ไม่เกี่ยวเลยของพี่
แล้วอันนี้อะไรเนี่ยไอ้คำว่าอีโมเนี่ย
ฮะ อ๋อการผ่านด่าน
กดยังไงอะกดยังไงให้มันหายไป
กด yes ไงแม่ก็ no
ไม่มีคำ yes no เลย
แล้วก็จะหายไปเองแหละบางครั้ง
โอเค ลกตาหน่อยนะทุกคนขอโทษค่ะ
โอ้โหกันได้ไหมเนี่ยหมอนี้
อ๋อนี่ไงได้แล้วกดออก โอ้โหนะตรงนี้มีปัญหาต้องรีบวาง ต้องรีบวาง
โอ้ย ผ่านได้ไหมมันผ่านไปได้ไหม
มันผ่านไปได้ไงล่ะพี่ถึงโอ๊ย
ไม่ไหว อ๋อ
เรียบร้อย
ซาสึเกะตันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ยังไม่ทันตันเลย ยังไปได้กว่านี้แพ้ทุกคน
ตันซาสึเกะตันเท่าไหร่อ่ะ
ซาสึเกะเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะพี่ยังอัพไม่ตันเลยขอ ถามหน่อยเถอะ
เวลา
ทำไมมันถึงยากเย็นแสนเข็ญใจ ไปต่ออีกตาไหมนัด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนัดไป ชั่วครู่ชั่วครู่ขอ
แล้วเพชรนี่ได้จากไหนเนี่ย
แล้วมันจะมีเนี่ย
เพชรเหรออ๋อเคลม
ใช่ใช่ใช่ แล้วออกเข้าใหม่ก่อนหน้าจอนะคะ
มีอย่างอื่นอีกไหม
ให้เท่านี้แหละมันให้เท่านั้นแหละ
โอเคพี่ไปส่งในอีกทีนึงอะ
เธอเดียวเก่าทำไมนั้น
ทำไหนวะ ทางนี้ปะ น่าจะใช่
น่าจะใช่แล้วสุ่มได้แค่ตัวเดียวพี่เอิร์ธสุ่มได้กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวไปสุ่มกัน ตัวเดียวนี่จะได้ตัวแรมาแทน ตัวอื่นหรือเปล่า
ซาสึเกะก็เป็นหนึ่งในแรนะ พี่เอิร์ธ
อุ้ยนี่ มาฮีโร่อะคาเดเมียเดโค ซุปเปอร์เซีย ฮะ เออ เอ้ย เกลือค่ะ เกลือกินค่ะทุกคนไป พี่ไม่โอเคกับความเกลือ เดี๋ยวพี่จะไปรอที่สถานที่เตรียมต่อสู้นะนัท
อืม
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เริ่มต่อสู้เลยเหอะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นความเกลือ
ดูกัน เอ้ยได้ตัว
เมื่อกี้รอมาแล้วนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนที่เขาจะมาเล่นด้วยเนาะ เป็นคนที่อยู่ใน VIP เป็น VIP นะ
อือฮึ
2 คนเลย แต่ว่าเมื่อกี้เจอโปรตอนด้วย แต่โปรตอนยังเล่นไม่ได้เนาะ เพราะห้องมันเต็ม4คน ขอโทษด้วยนะ
ใช่
หลังจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันอีกสักตาเนาะ
อืม
ทางเข้าทางเข้าทางไหนนะ
ทางนี้นี่
อ๋อ ทางนั้นเหรอ
เอาแต่เอา
เอา normal พอ
normal
นั่นไงโหวต normal 4 คนเลย มันจะเดินเส้นทางประมาณไหนนะ
แต่แนะนำให้กันไว้ก่อน
พี่เอาซาสึเกะมาวางตรงนี้
ของนัดเอาไอ้เด็กกู
ซาสึเกะรออัปเกรด
กูอัปเกรด
ซาสึเกะผู้รออัปเกรด
300 300โอ้โหยังเยอะเลย
ซาสึเกะผู้รออัปเกรด มาสิ ทำไมตรงนี้เราเห็นฮีโร่แค่3ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
ตัวนึงเพื่อนเอาไปวางไกลๆมั้งกันไว้
อ๋อ กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวตัวนี้ตายเราได้เงินด้วยใช่ไหม
โอ้โหตายง่ายมากเลยเพื่อน
อัปเกรดเรียบร้อย ซาสึเกะเราดีขึ้นแล้ว เราอยากให้ทุกคนมองมุมสูงมากเลยเนี่ย มันสวยมากเลยนะเนี่ย
อัพไปแล้ว
ฮะ เธอคิดว่าได้กี่ด่าน กี่เวฟหรอ
ไม่รู้ดิ
เรานะ คิดว่า 3
13
27ละกัน
เอา13พอเพราะว่า
พี่คิดว่า27ถ้าเราพยายามสู้เต็มที่พี่ว่าน่าได้
มันสู้ยากนะในแต่ละเว็บ
งูคุณพี่ อัพเลยลงงูคุณพี่ นารุโตะ วางในเลย เอาไหนหาย อ๋อ ยังลืมไป ตังยังไม่ถึง
ไอ้ตรงขึ้นวางด้านหน้านี่มันถ่วงเวลาให้เราเงินเกิดได้นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงเพื่อนพี่เอดูนี่พี่เอดูนี่พี่เอดูนี่คือวิธีเงินเกิดนี่ใช้ตัวนี้เนี่ยใช้ตัวเนี้ย
พี่วาง ไหน
เห็นไหม
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยถ้ามันจะได้เงินเยอะเรื่อยๆส่วนตอนนี้เราก็อัพไปก่อนๆแล้วกัน
คนไทยหมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราคนไทยหมดตี้เลยนะ ไม่งั้นเราจะพิมพ์ไทยคุยกันได้ไงอะถ้าเราเป็นคนต่างชาติ คนไทยก็ต้องพิมพ์ไทยถูกไหมนัด
ใช่ ใช่ครับ
อัพแล้ว ใช่ครับ <laughs> กดสระผิดใช่ไหม
ใช่
กดผิด รอตังต่อ รู้สึกชิลมากเลยนะมีผู้อยู่ด้วยกด yes เลย
เดี๋ยวนะ มีตัวที่
พี่เอาซาสึเกะมาตรงนี้เลย
ใครไปโดนอะไรของ
ไม่ใช่พี่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตัวไหน
ตัวไหน
ตัวที่นะ
เดี๋ยวนี้ไททันอะไรเนี่ยมองไม่ออกหน้าตาไม่ชัด
ไททันปกติอะไททันวิปริตอะประมาณเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเฉยๆเห็นตัวหนึ่งไหมนั่นแหละตัวที่ทำสายฟ้าระเบิดเมื่อกี้แหละ
อ๋ออันนั้นเหรอ
<laughs> ไอตัวนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ดูดีๆเดี๋ยวก็เห็นเอง
โอเคโอเคเชื่อ
แบบนั้นใกล้หมดแล้ว
โงกุลอัปเกรด800รออัปเกรดโงกุล800มาแล้ว เดี๋ยวเราอัพเลยนะทุกคนเราจะเดี๋ยวเราขอไปวางหลังๆหน่อย พี่จะมาดักแบบช่วงท้ายๆอัพ พี่มาไว้ดักช่วงท้าย
พี่เอิร์ธ
ๆวะ
น่าหายไปไหม
นัดเหรอ
ใช่
นั้นหายไปเลยนะ
แบตหมด
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนไปกันได้นี่
ใช่
ก็ยากขึ้นเยอะ
พี่ เอิร์ธดูตัวที่นัดหาย
แวบเลยพี่ไปดักกลางหลังไว้
ไอ ตัว damage แรง ตัว damage
พี่รอ 1,000 เพื่ออัปเกรดน้อง น้อง
เทพีสุริยาได้แล้วยังอ่ะ
ปัง โอ
อ๋ออันนี้รู้อยู่
้ คอมโบสีฟ้านี่
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า
พี่ชอบเลือกสีฟ้าเพราะมันดูฟ้าดี
อันสุดท้ายน่าจะเป็นเทพีสุริยา
please และอัพไปก่อน
น่าจะรู้ว่ามันได้ตัวอันสุดท้ายคืออะไรเปิดให้ดูหน่อยจับให้ดูหน่อย
ได้เดี๋ยวจะอัพตัวนี้นะ
อย่า อืม
yes อยู่แล้วค่ะโอ้โหไททัน60 เมตรใช่ไหม
ใช่แต่แตกง่ายเพราะว่าด้านหน้านะ
ด้านหน้าเรายังแรง
ใช่ของแร
1,600รอ 1,600ค่ะทุกคนพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันซาสึเกะ
อาจจะเป็นซูซานโอะน่าจะเป็นร่างที่สองนะ
โอ้โหไททันวิ่ง
ไม่รอดไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเอเลน
รอ ให้ถึง 1,600พี่แต่ชอบ map นะ map สวย map สวยเนี่ย เขาทำ map ได้ด่านที่สวยมาก
1,000
ปัง max แล้ว
เนาะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะโจมตีเป็นอะไร ไหนพี่ปล่อย skill หน่อยมันยังหลุดมาไม่ถึงพี่เลย เร็ว
ไม่หลุดหรอกตัวนั้น damage แรง
โอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะ
ใช่เทพีสุริยา
ใช่จริงด้วย
ไฟที่ไม่มีวันดับ
ไฟที่ไม่มีวันดับโอ้โหอันนี้ก็เฟี้ยวอย่างเงี้ยเลย
แต่ว่า ถ้ามันมีแต่ถ้ามีเนี่ยเนตรวงแหวนอะสามารถดับได้ไม่วงแหวนกระจกเงานะ อันนี้นะ
พี่อัพรัวๆ นี่พี่จะบอกให้ตัวนี้คือ
นี่นี่นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้
โอ้โห ซูเปอร์ไซยา
ใช่
โงกุลพี่วางตรงนี้อัพ อัพไม่ได้ ตังค์ไม่พอ
นารูโตะพี่เอิร์ธแล้วนั่นนะ
ใช่ส่วนใหญ่ที่มันดูไม่แรงจัง
พี่เอิร์ธรู้ไหมที่พี่เอิร์ธเห็นโอ้มันควันหมอกเลยไม่เห็นนั่นน่ะ มันเป็นตัวที่น่าใช้
ว้าวดูสิ มันหลุดมาเยอะมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหซูเปอร์ไซย่าโอ้โหซูเปอร์ไซย่ามาเต็มที่เอฟเฟกต์แบบ
ไม่เห็นได้ไง นั่น
ล้านแปดล้านแปดมาก
แต่กูเดา
เดี๋ยวทำไมเหลือเนี่ยสองคน
มา
อัพ อัพ
เอาอันสุดท้ายให้ได้ก่อนเถอะก่อนจะอัพให้หมด
อัพหมดแล้วตัวนี้
ตันแล้วเหรอ
ตัวนี้ไงเทพีสุริยาเนี่ย
ตันหรือยัง
ตันแล้ว
อ๋อพี่สุริยาตันถ้าอัพแต่ว่ามันคือตันได้เลย แต่ว่าถ้า
ถ้ามันอัพได้
ถูกเวล
อ๋อ อินโดนีเซียนี่นะ มา ตัน ตัวนี้ก็ตันโอ้โหเพื่อน ไปได้ยาวๆนะถ้านายทำอย่างนี้แต่ว่ามันน่าจะแหลกหน่อย เอาเป็นว่ายังไงก็ไปได้ยาวๆใช่ไหม นี่มันจบที่เราทุกคน
อยากเล่นด้วย
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย